กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับปากปิดเลยไม่เห็นเด้อฮะเออดีเจอเหมือนช้างไม่ยังไม่ตาดูละงานคนที่เธอเข้าใจ หากินข้าวแต่ห้องเย็นไม่งานเธอกลับมาเอาแล้วเป็นเสียงคนอื่นเขาจะครับ แฟนคุณเขา พับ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 ตอนนี้หลับหลับ ตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
มาแล้วลูกจ๋า
เจ็บกูลาที่หนูอยากได้
กูลาที่หนูอยากใส่โกโกลาที่ซื้อนี่
ลาย
ลูกน้อยร้องว่าลูก
สาวลองเด้
ชุกโกลาทำไม
โคเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลุงน้อยก็หา เข้าใจ คือพ่อแม่มาเอามาจากวัดที่อื่นแต่พอไปซื้อมาจากวัดเอง ใช่ใช่แล้วก็งูวัดเองนะ
ไม่จะ
มาแล้วลูกจ๋าเสร็จจากวัดที่หนูอยาก
อันนี้เยอะแล้ว
มาทุกคนเดี๋ยวทุกคนเป็นลูกสาวใช่ไหม
Like, share, subscribe, and get notification.